สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้ก็มานาคือเก่าครับพี่น้อง นี่บรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับพี่น้อง เราจะพามาดูต้นทุเรียนครับ มาดูกันครับผม นี่ต้นทุเรียนเฮาก็แตกใบแล้วครับพี่น้อง แตกกิ่งแตกยอดแล้ว มาดูอีกต้นหนึ่งครับ เราปลูกด้วยกันห้าต้นครับทุกคนนี่กำลังงามครับพี่น้อง แตกใบแตกก้านแล้ว อันนี้ฉีดฮอร์โมนทางใบไปแล้วพี่น้อง แดดออกมาพอดี ได้การเลยบัดครับ มาดูอีกต้นหนึ่งครับทุกคน นี่แมงยังมากินใบมันน้อนี่ นี่อีกต้นหนึ่งครับ นี่ต้นที่สี่ของเรานะครับ แตกใบเบิดแล้วครับ แตกใบแตกก้านแล้ว กำลังงามพี่น้อง ได้อีกหนึ่งต้นครับ อันนี้ไอ้ก้านยาวครับพี่น้อง ออกใบเหลืองๆ ขาดปุ๋ย นี่ครับ แตกกิ่งก้านหมดแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศครับพี่น้อง บรรยากาศสวนทุเรียนเล็กๆของเรานะครับผม อยู่ไฮ่อยู่นาเก่าครับพี่น้อง บรรยากาศดี ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ